ไม่ใช่ตัวนี้มันเป็น
นี่โคตรสวยอะ
ลองตีแรกพี่ปรับเบรกไว้หนึ่ง Enhanced ดี ซี ลองหวดดูได้น่ะกดแล้วก็หวด
ขอบคุณครับพี่
ก็ลองลองตีดู ตั้งเบรกไว้หนืดหน่อย
ตีเลยนะ
ได้ได้ได้หวดเลย ครับ ครับครับไปตกปลาข้างในอยู่ครับ ครับมา ว่างงานเลยมาลงเรือเล่นหน่อยครับ ครับ <laughs>
ตีครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยพี่
ปกติใช้รอกอะไรอยู่อ่ะ
ก็ ก็ อะไรนะ ไพโอเนียครับพี่ แต่มันพังไปแล้ว
อืม
ก็วันนี้ตีเมื่อวาน
ใช่ใช่ใช่ พี่แบ่งกบไปใช้อ่ะ มีอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ ดีทับอ่ะ อืมแบ่งมาคนตัวเลือกเอาตัวไหน ไปแบ่งกันนะ อืมเอาตัว ลองไปตีเล่นดู พี่เรือลงละ